เนี่ยจากไหนเนี่ย โอ้โห ไกลเหมือนกันเนี่ยอ๋อโอเค
นะคะกำลังเร่งมือสุด speed เลยนะคะถูกต้องแล้วค่ะแต่ละคนก็คือขมักเขม้นมาก นะคะ
อ่า
อ้อนขอทางหน่อยอุ้ยอ๋อถ่ายอยู่
น้องนะคะมีข้อสงสัยนะคะ หรือต้องการความช่วยเหลืออะไรนะคะ สามารถแจ้งกับพี่สตาฟที่อยู่รอบๆบริเวณการแข่งขันได้เลยนะคะ
อ้อนขอทางหน่อย
การแข่งขันได้เลยนะคะ จะมีสถานที่รับรองไว้ให้คุณครูนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่ให้คณะคุณครูนะคะ อยู่ในบริเวณการแข่งขันนะคะ เพราะว่าอาจจะมีการรบกวนสมาธิของผู้เข้าแข่งขันได้
อะไร
ทีม staff จะเป็นคนเอาออกให้เองนะครับ ใครที่อยู่ใกล้พัดลมทีม staff นะครับปิดพัดลมให้หน่อย
มากินเร็วๆเข้ามาเร็ว
อ่านเห็นว่าไทยตำหงออกที่นี่บ่วะ
<laughs>
เลยอ่างเลยยกโป้ใส่กล้องเลย
นี่ความเป็นธรรมชาติมีอยู่แล้ว
ไก่ย่างเขาสวนกวาง
เว้ย เออนี่แหละมันธรรมชาติ
อยู่ข้างหลังเธอ
นี่แหละสภาพการปั้นละออกทีวีเลยหวานเฮา
ออกจากมือเอา
เออออกจากมือ
นี่แหละกันปั้นข้าวเหนียวมันปั้น
ยังไม่ได้ปั้นยาก
เอาไหมมันเนี่ยปลาหวานทอดนะ
พวกเราก็ติ๊กน้ำมานั่งหมดเลย
ปลาหมอคางดำทอดนะไม่กิน
ถ้ามันบ่ติดมาล่ะ
อยู่กับเขาอยู่กับเขา
ก็ติดกา
ผู้ชายกินซอยจุผู้หญิงกินส้มตำเนาะ
เล่นปลาอย่างเดียวคือ มันหน่อยโคตร
บาด
เออเห็นตัวเดียวใหญ่ๆเลยเออ
นั่นที่เขาไปกินหมาหาเรา เคยกิน ยองเป็นใบที่ยานั่งโคตร
ใครจะซิม
พี่บงตักใส่ปากเลย
เอามาเทียบ
ด้วย
ของมันเป็นไง
จานต้องหัวท่าน
คือปะคือปะ เดินเดินเลยครับเดินเลยครับ
เกินหนึ่งชิ้นแล้วล่ะ นี่ดีเยอะนะเนี่ยเข้าท่าเยอะ ได้ยังครับได้
ต้องไปเอาตัวไปตั้งครับ เขียน มาเขียนแค่ลงไปเลย ลงแม่ กับพี่จูน
คนละสามเท่านั้นนะครับ
มันจะไม่ต้องว่าที่หนึ่ง
เอา
อันแรกโจ้ครับ
อะไรไหมเนี่ยเนี่ยมาช่วยทีอันเนี้ยอันแรกคุณโจ้
โจ้ตัวแรกโจ้ตัวแรก
ใช่ ถ้าไหนว่างวางได้
กรรมการมึน
Audio Jungle.
ซึ่ง ค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยินดีกับน้องด้วยนะคะ
ตรงนี้ใครยังไม่ได้ยืนบ้างคะชิ้นงานตัวเองเลยลูก
เวลาซ้อมเป็นเดือนค่ะก็ได้ที่หนึ่งก็รู้สึกภูมิใจค่ะก็
ต่อไปของสติ๊กเกอร์นะคะเฮ้ สองสามค่ะ ได้นะคะสองสามเฮ้เลยลูก เสียงไม่ดังมาก
เป็นไงความรู้สึก
ตื่นเต้นค่ะ
อืมเคยไปแข่งที่ไหนไหมครับ
ไม่ค่ะ
แล้วแล้วทีนี้ ปั้นแล้วอย่างปั้นดินเนี่ยเคยทำมาก่อนไหมเคย
ไม่ค่ะ
ครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็ซ้อมหนึ่งวัน ใช่ค่ะ
เห็นเห็นโจทย์เห็นโจทย์เข้ามาที่ทางสวนสัตว์เขาส่งให้เนี่ย รู้สึกยังไง
รู้สึกยากค่ะ
อืม แล้วมีการหัดปั้นหัดอะไรก่อนไหม
หนูปั้นหางแล้วก็ค่อยๆมาทีละ
นะ จากดูจากต้นแบบแล้ว ในความรู้สึกของตัวเอง คิดว่าจะทำได้เหมือนคนนี้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมทำไม
มันยากไหมคะ
ไม่มีความมั่นใจเลย มันยากหมดเลย
หนูเบิ่งผู้อื่นดอก
อืมอืม แล้วโรงเรียนเข้ามากี่ทีมครับ
มาสองค่ะ
ครั้งแรกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โรงเรียนหนูเนี่ยถือว่าอยู่ใกล้สวนสัตว์ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นเจ้าภาพด้วยนะ อย่าทำให้เสียชื่อเสียงนะครับ
ค่ะ
หรือเสียอยู่แล้ว
เสีย
โอเคครับฝากอ่าสมัยหน้าปีหน้าจะเข้ามาร่วมไหม
อืมไม่แน่ใจค่ะ
อยู่มอะไรครับ
อยู่มสี่ค่ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปฝึกมา อ่ารักษาแชมป์ใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นไงครับวันนี้ถือว่ามี
ถือว่า
หนักใจไหม
ไม่ครับ
อืม
สบายสบายครับ ปั้นไปครับ
อะไร ปีที่แล้วได้ไอ้ ไอ้รางวัลประเภทไหนครับ
ชนะเลิศประเภทช้างเอเชียครับ
ช้างเอเชียใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมแล้วปีนี้เราได้ประทำ
ทำเต่าซูคาต้าครับ
ของซูคาต้า
ครับ
ที่เห็นนี่มันเป็นระบบสามมิติหรือห้ามิติ
แบบ เป็น
อืม
สามมิติครับ
สามมิติเนาะเพราะเพราะบางที่เขาเห็นเขาเขาจะปั้นเป็นแบบเต็มตัวเลยอันนี้เป็นรูปรูปแบบ
เป็นแบบ
อ่า
perspective ออกมาครับ
โอ้ แสดงว่าการปั้นแต่ละครั้งนี่ก็คือผ่าน
นูนสูงครับเป็นแบบนูนสูงเปอร์แบบ ศาสตร์ออกมา perspective นูนสูงครับ
อ๋อครับ ปีนี้มีความมั่นใจไหมครับ
มีมั่นใจครับ
นะครับ
ครับ
เห็นคู่ต่อเห็นคู่ต่อสู้เห็นคู่แข่งแล้วหนักใจไหม
ไม่ครับ
โอ้โหมั่นใจขนาดนั้นครับ
กำลังใจดี
กำลังสุดยอดเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เกียรติได้รับเกียรติที่ ได้ ทางสวนสัตว์ได้ให้ความเมตตาเด็ก
ครับ
ที่ได้มาแข่งขันครั้งนี้แสดงฝีมือ
อืม
กว่าทั้งหมด ยี่สิบ คนครับ สี่ทีม
อืม
ทีมละห้า ยี่สิบ คน
ครับ
ก็เด็กก็ดีใจครับ ที่ได้มาแข่งขันครั้งนี้เนี่ย
ที่โรงเรียนในครูสอนวิชาอะไรครับ
ก็ สอนสอนศิลปะทัศนศิลป์
ครับเริ่มเริ่มต้นเริ่มต้นเด็กที่ให้เด็กมีการปั้นรูปปั้นไอ้ปั้นดินเนี่ย
ก็คือเริ่มต้น
ตรงนี้ เริ่มที่มายังไงครับ
เริ่มต้นที่มาคือคือการแข่งขันศิลปกรรมก็จะมีประติมากรรมลอยตัวมีวาดภาพอะไรต่างๆก็ทางเรียน ท่านผอ.มีนโยบายให้ส่ง ให้ส่งทั้งหมด
อืม ครับ
ก็เลย
อืม
ก็เลยจำเป็นต้องหาคนเด็กมาปั้นอะไรต่างๆก็เริ่มต้นจากดินธรรมดา
ครับ
ก็ไม่ค่อยเก่ง เด็กที่แรกก็เอามาซ้อมเอามาฝึกเอา
อืม
ต่อไปต่อมาก็มีทีมงานเด็กสนใจเยอะขึ้น
อืม
ก็ปั้นกับรุ่นพี่รุ่นพี่ชนะ รุ่นน้องก็ทำตามรุ่นพี่ต่อกันมาเรื่อยๆ
แสดงว่าที่โรงเรียนมีชมรมอยู่แล้ว
มีมีชมรมชมรมศิลปะ
อืม ครับอ่าเคยได้รางวัล ใหญ่สุดคือรางวัลที่ไหนไหมครับ
คือใหญ่สุดคือระดับประเทศของศิลปกรรม
งานอะไร
ประติมากรรมลอยตัว
อ๋องั้นงั้นวันนั้นไปปั้นอะไรครับ
เป็นปั้นเป็นเป็นเรื่องราว ไอ สถาบันหลักของชาติม.ปลายอันดับเป็นชนะเลิศม.ปลายแล้วก็ม.ต้นชนะเลิศอีกเป็น
อืม
ปั้นรูปสัตว์ม.ต้น
อืม เห็นว่าล่าสุดนี้มี ลูกศิษย์ลูกๆเนี่ยถือคุณครูนี่เป็นไอดอลมีความรู้สึกยังไงไหม
ก็ก็ดีใจครับมีเด็กอะไรชื่นชม
อืม
เด็กก็อยากเข้ามา ถ้ามันสำเร็จรุ่นพี่สำเร็จเด็กๆน้อยรุ่นหลังก็อยากสำเร็จเหมือนพี่ก็
อืม
ก็ต่อมาเรื่อยๆเป็นรุ่นๆมา
อื แล้วเด็กที่ประสบความสำเร็จที่ที่พี่ไปเรียนต่อที่จบ จบแล้วไปเรียนต่อที่ได้มีความประสบความสำเร็จที่ รับอาชีพทำมีอาชีพเป็นปั้นอ่ะงานศิลป์อ่ะ
มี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 รับอาชีพปั้นมี
มีไหมครับมีกี่มีกี่ เยอะไหมครับ
ไปปั้นไอ้รูปสัตว์รูปอะไรตามวัด รูปยักษ์รูป
อืม
ไอ้
ตาม
ต่างๆที่ที่ตามวัดอะไรต่างเป็นอาชีพก็มี
อืม อืม
รุ่นพี่หลายคนครับ
ครับ
แต่เด็กส่วนมากจะเรียนอยู่มหาลัยยังไม่จบเยอะ
เอ่อ
ส่วนมากจะส่งไปศิลปะเยอะ ตามมหาลัยต่างๆ
อยากฝากถึงงานศิลป์สาขานี้ให้กับคนทั่วไปให้รับทราบ
อ๋ออยากอยากฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ให้สนับสนุน เยอะๆให้สนับสนุนเด็กที่มีฝีมือ
อืมครับ
ขึ้นมามีการแข่งขัน หลายๆที่ให้เพื่อให้เด็กได้ทดลองใช้ฝีมือเป็นของตัวเองแสดงความสามารถ
อืมครับ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พิจารณาให้มัน มีการแข่งขันเยอะขึ้น แต่ทีนี้สวนสัตว์จะปีปีครั้งเดียว รู้สึกจะน้อยไปเด็กจะ ขาดการฝึกซ้อมอะไรต่างๆเยอะ
ไม่ค่อยมีสนาม
ถ้ามีบ่อยๆก็จะดี
ครับ
ครับ
แล้วแล้วคุณครูครับที่ที่ส่งเด็ก มามาแข่งขันวันนี้เนี่ยไอเด็กๆที่ที่ว่าเราจะได้อะไรกลับไปบ้างครับ
ก็นี่ก็เด็กจะได้ส่วนมากเป็นเด็กส่วนมากที่มาเป็นเด็กใหม่ จะเอามาดูว่าสถานการณ์การซ้อมการแข่งเป็นยังไงเอาประสบการณ์ไปก่อนพวกเด็กใหม่แต่ซุ่มพวก เด็กเก่าๆก็จะหวัง รางวัลนิดๆหน่อยๆก็เอาอันเดียวก็เอาอย่างนี้ ไม่ไม่จำเป็นต้องต้องเอาทั้งหมด บางทีการแพ้ชนะก็บอกเด็กตลอดว่าการแพ้เป็นเรื่อง ปกติ การแข่งขันก็มีแพ้มีชนะผมบอกตลอด
ครับ
การแพ้ไม่ต้องเสียใจก็วัน เราแพ้วันนี้วันข้างหน้าเราก็ชนะ ส่วนคนที่ชนะก็ฝึกฝีมือไปเรื่อยๆ แล้วก็มีวันหนึ่งก็แพ้เหมือนกัน มันมันไม่มีวันที่ชนะตลอดไป ก็บอก เตือนเด็กทุกคน ให้เป็นน้ำใจเป็นนักกีฬาแพ้ก็คือแพ้ ก็ต้องฝึกฝนฝีมือขึ้นมาใหม่
โอเคครับ
ก็สั่งสอนอย่างนี้ครับ
ครับคุณครูครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ก็คือเรามีกรรมการห้าคน ก็ดูภาพแรกก่อนอย่างน้อยดูรวมๆเนี่ยแต่ละประเภทเนี่ยก็ดึงขึ้นมาอย่างน้อยคนละชิ้น หรือ ถ้าเห็นว่ามี มีชิ้นที่มันดีกว่านั้น มากกว่าหนึ่งชิ้นก็อย่างน้อยคนละสองหรือสามนะครับ
ครับ
แล้วก็วิธีดูก็นอกจาก เรื่องของกายวิภาคเรื่องของความงามเราก็ดูเรื่องความถูกต้องด้วยนะครับเพราะว่า ตัวเนี้ยก็จะเป็นต้นแบบเนาะที่ไปหล่อแล้วก็ติดหน้ากรง
อืม
ทีนี้ผมก็มาตัดสินคือเกือบทุกปีแหละตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ ตั้งแต่ดูมาก็งานก็ดีขึ้นทุกปีนะครับแล้วก็จำนวนของผู้เข้าร่วมก็ในทีมเนี่ยก็มากขึ้นทุกปี แล้วก็ น่าจะเป็นที่รู้จักแล้วล่ะในในในแต่ละปีว่าทางสวนสัตว์เนี่ย ได้ได้จัดกิจกรรมแบบนี้
อื
ทีนี้ในในในส่วนของของผลประโยชน์ ที่เป็นผลพลอยได้นะครับ ตัวเด็กๆที่ ที่มาร่วมส่งประกวดเนี่ยก็นอกจากได้รางวัลแล้วได้ใบประกาศเนี่ยส่วนเนี้ย ในรอบการไปสอบมหาลัยรอบ port อะไรพวกเนี้ยเขาก็สามารถใช้
อืม
port พวกเนี้ยในการสอบเข้าได้ด้วย ก็ถือว่าทาง สวนสัตว์เนี่ย ก็ได้ทำประโยชน์ ที่เป็น ในส่วนของการสอบเข้ามหาลัยด้วย แล้วก็ส่วนของ ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กๆได้มีพัฒนาการทางด้าน ทางด้านศิลปะ ครับก็ประมาณนี้ครับผม
ในฐานะที่เป็นอาจารย์ผู้ตัดสินนะครับในวันนี้
ครับ ครับ
หลายๆโรงเรียนเพิ่งเข้ามา เพิ่งเข้ามาร่วมการแข่งขันและมีแนวชี้แนะยังไงให้เด็กๆพวกนั้นที่เข้ามาแข่งขันได้ไหมครับ
ครับ ก็จริงๆ เท่าที่ผมตามประกาศของสวนสัตว์น่ะออกไปก่อนแล้ว ก็เหมือนข้อสอบรั่วแหละ
ครับ
จริงก็ ถ้าจะให้แนะนำก็สามารถจะซ้อมมาได้ก่อน
อืม
คือซ้อมปั้นที่โรงเรียนแล้วก็ทางให้ครูเนี่ย ที่โรงเรียนของแต่ละโรงเรียนน่ะช่วยปรับปรุง ช่วยดูว่าเออมัน
อืม
มันมันอ่ากายวิภาคอนาโตมีเป็นยังไงแล้วก็ความถูกต้องความสวยงามอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะเท่าที่ผมทราบมาคือมันเหมือนข้อสอบรั่วแหละครับแบบแบบพวกนี้ก็คือข้อมูลไปในออนไลน์คือแจ้งไว้แล้วว่าจะปั้นอะไรบ้างแล้วก็มีต้นแบบอะไรบ้าง
อืม อันนี้เป็นจุดที่ต้องแก้ไขใช่ไหมครับครั้งต่อไปหรือว่า
ครับผม ไม่ต้องแก้ครับก็
ก็ต้องอย่างนี้เลย
ถึงแม้ข้อสอบจะรั่วก็ไม่ง่ายนะครับ
อืมว่ามันคือความสามารถ
<laughs> เพราะเขามีเวลาจำกัด
อ๋อครับ
แต่ก็คำถามเมื่อกี้ก็คือว่าก็ควรจะซ้อมมาก่อนมันก็จะไม่ตื่น
อืม อื
ครับผม
มครับแล้วแล้วคุณคุณเด็กๆเนี่ยก็เห็นว่าเวทีเขาเนี่ยมันน้อยน้อยเกินไปในการที่จะแข่งขันกันมีเวทีอื่นที่อ่าที่ทำกิจกรรมแบบนี้ไหมครับ
ก็เท่าที่ผมทราบก็มีการประกวดนะบางทีระดับประเทศอย่างปตท
อืม
สนับสนุนแบงก์ต่างๆเนาะว่า ยู โอ บี อะไรพวกนี้ในระดับประเทศส่วนภูมิภาคก็อาจจะมีตามมหาลัยบ้างหรือตามจังหวัดต่างๆแต่ซึ่งอีเวนต์พวกนี้อาจจะไม่ไม่ได้สม่ำเสมอแต่ว่าถ้าในระดับประเทศเท่าที่ผมทราบก็ยัง การประกวดของปตท
ครับ
หรือการประกวดของแบงก์ ยู โอ บี หรือการประกวดของ กระทรวงวัฒนธรรมเรื่องของ ศิลปินรุ่นเยาว์
อืม
ครับแต่ส่วนใหญ่ก็ มันมัน มันจัดใหญ่เนาะแล้วก็มันคู่แข่งมันเยอะกว่านี้อันนี้ระดับภูมิภาคเราก็แข่งกันเองก็จะมี
พูดง่ายๆก็คือว่าคือว่าคือเป็นจุดเริ่มต้นของเด็กๆได้ในตัวนี้
ก็เป็นได้ครับก็เป็นส่วนหนึ่งในการ ช่วยส่งเสริมสำหรับนักนักเรียนที่เขามีความสามารถทางด้านนี้ครับ
ค่ะในเรื่องของปูนปั้นนูนสูงนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ ห้า ของเรานะคะในการดำเนินงาน ภารกิจของเราเองก็คือให้เป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ แล้วก็เป็นอนุรักษ์สัตว์อนุรักษ์สัตว์ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวหนึ่งในกิจกรรมภารกิจของเราคือเราอยากให้เด็กทุกคนที่เข้ามาเรียนรู้กับเราเนี่ยได้มีองค์ความรู้ในการกลับไปนะกิจกรรมดีๆ แบบนี้ก็คือเราอยากจะให้คนที่มีข้อบกพร่องทางพิการทางสายตา หรือ สามารถได้เห็นได้ได้รู้ว่าเขาว่าเข้ามาอยู่ในสังคมได้ในการเที่ยวชมของสวนสัตว์ของเราเองเนี่ยเราไม่ได้กำหนดว่าเราจะต้องให้เด็กที่ที่ปกติเข้ามาเท่านั้นนะคะเราต้องการให้เด็กที่ มีความบกพร่องทางพิการทางด้านสายตาเข้ามาเที่ยวชมสวนสัตว์ได้รู้ว่าสวนสัตว์ของเราเองนะมีสัตว์อะไรบ้างแล้วเขาสามารถสัมผัสได้ค่ะในเรื่องของการปูนปั้นนูนสูงตรงนี้ค่ะ
ความหมายก็คือว่าหลังจากที่มีการจัดการประกวดแข่งขันกันเสร็จสรรพแล้ว รางวัลที่ได้ชนะเลิศนี้ก็จะนำไปให้กับคนพิการทางสายตามีโอกาสได้สัมผัส ใช่ไหมครับ
รางวัลที่เราได้รับเนี่ยคือจะเป็นเด็กนักเรียนค่ะที่ประกวดเข้ามานะคะ
ไม่ใช่ว่าคือปั้นเสร็จแล้วยังการผ่านการประกวดแล้ว แต่โรงเรียนไหนหรือเด็กคนไหนที่ได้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 รางวัลชนะเลิศผลงานนั้นก็จะนำ
อ๋อ
จะนำไปอีกทีนึงใช่ไหม
ค่ะ ผลงานของการประกวดครั้งนี้นะคะที่ได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมการนะคะซึ่งเราจะเอาไปวางตามจุดต่างๆเช่นวันนี้เรามีการประกวดห้าชนิดนะคะ ตัวกินมดยักษ์เต่า สุคาต้าจิงโจ้แดงแล้วก็รีเมอร์หางแหวนแล้วก็เลียงผาเมื่อปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปวางที่ส่วนแสดงของเขาตามตามตามประจำจุดสัตว์ของตรงนั้น
ครับ
แล้วให้เขาได้เรียนรู้ว่าจุดตรงนี้เป็นสัตว์ชนิดไหนที่เข้ามาถึงตรงนี้ค่ะ
ที่ผ่านมาที่ที่นำไปจัดแสดงให้คนผู้พิการทางสายตาได้รับ feedback ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
feedback ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนพิการค่ะเขาได้เข้ามาเที่ยวสวนสัตว์และเขาได้รู้ว่าสวนสัตว์ของเรามีสัตว์อะไรบ้างที่ผ่านมาเรามี ยี่สิบเอ็ด ชนิดนะคะที่ได้รับการปั้นไปแล้วอย่างเช่นที่หมีหมาหมีควายแรดขาวนะคะแล้วก็ทาง ทุ่งแสนกวางนะคะอันนี้เราไปตั้งจุดไว้แล้วเขาเข้ามาสัมผัสเขาจะได้รู้ว่าชนิดของสัตว์อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นยีราฟเขาจะได้รู้ว่านี่คือยีราฟคอยาวแล้วก็ส่วนส่วนตัวเป็นยังไงลำตัวเป็นยังไงนะคะซึ่งการปูนปั้นตรงนี้มันจะควบคู่กับอักษรเบรลนะคะในการสัมผัสเขาจะสัมผัสใช้มือสัมผัสก่อนแล้วก็อีกมือหนึ่งเขาก็จะสัมผัสในอักษรเบรลมันจะได้กลายเป็นรู้ว่าเขาจะรู้ว่าสัตว์ตัวนี้มีลักษณะถิ่นถิ่นที่อยู่อาศัยเป็นแบบไหนค่ะ
ขอชวนชวนคนมาเที่ยวนักท่องเที่ยวมาเที่ยวสวนสัตว์
ค่ะก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะเข้ามาเที่ยวสวนสัตว์ขอนแก่นนะคะในช่วงเทศกาลดีๆนะคะในอนาคตของเราก็จะมีการเปิดสวนสัตว์อาณาจักรไพรเมทคิงดอมซึ่งเป็นอาณาจักรลิงเล็กนะคะในโลกของในโลกสัตว์ใหม่นะคะแล้วก็จะมีเรื่องของสัตว์ใหญ่ๆด้วยเช่นอุลังอุตังนะคะอันนี้ก็ต้องขอ ใกล้ๆจะเปิดแล้วค่ะขอเชิญชวนทุกท่านเข้ามาโดยเฉพาะเดือนสิงหาคมก็จะเป็นวันแม่นะคะแล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านค่ะเข้ามาเที่ยวชมค่ะ